สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ ไปหน้าได้แหนงหน่อไม้มาสิแกงแหนงหน่อไม้ แกงแหนงหน่อไม้กิน จักสิกินเที่ยงหรือกินแรงละมันค่ำแล้ว กินเที่ยงพร้อมแรงเลยล่ะคือ พากันไปหน้ามา
มาตำบักฮุงอ่อนอัวคนแกหน่อไม้กันนะ
อันนั้นนั่นเอาอันนั้นเอาทั้งใจนะไปซับได้
ไม่อย่างก็
ซับ
มาตำบักฮุงอ่อนอัวคน ลงคลิปแกหน่อไม้ก่อนนะ นี่วะ
อืม
นี่วะ
อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้แค่
เธอต้องคลิปให้ไหม
อันนี้แหละ
อย่าฟ้าส่งมามันสิเต็มก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปหาลบแนวใดอันโพสแล้วออกจากบ่
ออนอัว ชาแนล
สวัสดีค่ะนี่คือโอนอัว Channel นะคะ
คนเดียว Channel by บาย
โอนอัว Channel หรือว่าอ้อเนาะศิลป์
มันเคียง มันเคียงหม้อนึ่งอันนี้เอาออกสักหน่อย
เอาทางไหนดี อยู่ในนั้นก่อนนะจ๊ะบัดนี้
อยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
เงินเฮามัน จำ
เธอเธอยางมาหยิบข้าวโพดมาให้ฉันซิม
ที่เฮามันเจียมกระดาษ
อะไรพูดอะไร
เธอยางมาหยิบข้าวโพดมาให้ฉันซิมแน่
ได้ค่ะ
ฉันยัง แก้แหงแท้ยังเอาอยู่วะ แก้แห้งแล้วยังเอาอยู่หรือ แกงแหนงมันนี่แหละแซ่บดี หน่อไม้เสียงไผ่ ทำไมสั่งไผ่ทั้งบ้านแม่ ทั้งบ้านทั้งบ้านแม่ ว่าหน่อไม้สั่งไผ่
อ๋อ
เพราะแม่นเสียงไผ่ หน่อไม้สั่งไผ่ นี่ว่าเสียงไผ่ ราหูนี้อำเภอ เธอไม่หมักไก่ทอดก่อนล่ะ จะกินอะไรกับ แม่คงทำยังไม่ไม่เสร็จหรอกถ้า ตำส้มตำเสร็จ
ว่าเชื่อเสียทับมาหงเลย
ไก่กับแกงหน่อไม้แม่คงทำ
แกงหน่อไม้ข้าวแรง
เอ
แม่คงทำไม่เสร็จ
แกงหน่อไม้ข้าวแรงแต่มาพูดกันเลย
ก็ตำมะคุ้งฮะล่ะกินกับไก่ทอดนะนะ ไก่ทอดนะนะ เออ ต้องเก็บกันเถอะ เฮ็ด ตั้งขึ้นไฟสักก่อน โอ้ย นั่งกะโอย ลุกกะโอย ขยับก็ยังโอย ยื่นเอาสีขาวมาให้แม่ได้ไหม
เราก็คิดว่าที่เธอเลี้ยงห้างเมื่อกี้เราก็ดีแล้วเพราะว่าทำให้บางคนเราจะหัวผ้านะแล้วเราก็จี ทีนี้มันแหบแล้วแค่ไปจับคอมันไม่แค่ก็ไม่ได้บีบอะนะ แค่จับมันออกซื้อ
อืม
ถึงแล้วฉันเป็นของห่วงเรา ไม่มันคอหัก แค่คอคอไม่สามารถให้ แหบอันนี้ แหบเป็นเป็นหอยแหบแหง ป้าเป็นป้าเป็น
หั่น
อืม
นั่งรถทัวร์ ใจฉัน
อ๋อเธออันนั้นก็ได้มีกระปุกค่ะเธอแกะวางใส่ข้างอันนี้มาให้ฉันจะ ส่งโถ ตั้งหากจากต่ นะ
โอ้ ยังสิแห้งสิเค็มแห้ง
บ่บ่ต้องตักนะมันสิเค็มแต่ตำบักหุ่งไม่ได้แห้ง
กระตำใส่น้ำบ่แม่นบ่ตำใส่น้ำแล้วก็เอาไปให้ แบบนั้นนำบ่แม่นยังสิบ่ เธอเว้าหา กองไว้นี่ละ
ได้หมดจะสดชื่นไม่ใช่ปัญหาเลย
เอาเอาเอา
ไม่ใช่ปัญหาเลย
ฉันว่าฉันจะทำอะไรฉันจะเอาสากกระเบือ จะทุบเอามันถึงจะแซ่บ ไม่ไม่ฝาน ทุบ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 เอา แกงแหนงมันต้องทุบเอา แกงไหมไม่ ไม่ไรได้ฮะโหฮะ แซ่บได้ฮะ
แกงหน่อไม้เป็นไรได้แกงหน่อไม้ไล่เป็นได
เออ้แกงไม่ไรได้ฮะมันบ่ยากบ่ฮะ มาเยอะแกงไม่ไรได้ฮะไม่ยากฮะ แม่กับว่า ไม่ไรมันบ่หวานมันมัน ทำไมเสียงไผ่มันจะหวาน
แล้วแต่คนมักเนาะ ใช่ฮะ เฉพาะหน่อไม้เสียงไผ่มันจะแข็งไง
น้ำไม่เลี้ยงมันอ่อน
บะแม่นบะแม่นหน่อไม้เสียงไผ่หน่อไม้ ไล่ค่ะมันจะแข็งไง
เออมันแข็งน้ำแล้วมันก็ออกจืดมันอย่างสินะมันบ่หวานน่ะนะ
เนื้อจะแข็งไงแต่หน่อไม้เสียงไผ่ค่ะ เนื้อมันจะนุ่มกำลังดีนุ่มๆเหนียวเหนียวๆนะ นุ่มเหนียวหนึบ
ถ้าถ้าเฮ็ดหน่อไม้อัดนี่หน่อไม้เชียงไผ่นี่แซ่บ
แต่ แต่หน่อไม้ไผ่บ้านอ่ะบ่เป็นตาเอามาแกงเลยเคยละ
โอ้
หน่อไม้ไผ่บาน
บ่มันไม่ว่ามันขมอ่ะเนี่ยมันขมปกติของหน่อไม้แต่ว่า เนื้อมันเละนะมันนิ่มๆแบบบ่บ่มี texture เลยมันเป็นแบบ
ปุยปุยเออ
ฟุยๆย่ำไปบ่ไม่มีรสชาติของความรู้สึก
หน่อไม้ที่หั่นนั่นบ่มีหนามที่ปลูกเฮ็ดหัวซื่อๆค่ะบ่
อ่าที่เอามาทำเครื่องจักสานนะหน่อไม้ไผ่บ้านอันใหญ่ๆอ่ะ
หน่อไม้ไผ่ตรง
มีหนามอยู่เด้อหน่อไม้ไผ่บาน
มีหนามมีหนามอันใหญ่ๆไงเธอมีหนามใหญ่
เออ
แล้วก็ส่วนมากเขาเอามาผ้าเฮ็ดโต๊ะ เฮ็ดเครื่องจักสานต่างๆ
เครื่องจักสานเออเฮ็ด หัว เอามาสาน เป็นผักกะแอมหัว
เห็นอ้ายไปตอกมัดเขาดำ หน้าเลวเหยียบใส่ตม
แล้วหน่อไม้หน่อ หน่อไม้ แล้วหน่อไม้ที่อยู่หลังเฮือนเฮานั้นหาหลังสุดอยู่ในกลางป่าคุณหาที่ก่อเหลือง
อันนั้นละเบอร์
ๆอ๋อ
ไผ่บานฮะ
อืม
ก่อยึดสุดส่วนคุณนะ เราไผ่บาน เอาเฮามาตัดเพชรหยังก็ให้บักเกไปซอยหาให้เชิญ แม่ยังได้ถ่ายทำบักเกอยู่ เอาไม้มาค้ำหน้าบานเหรอวะ
จ้ะ ทำหน้าบาน
แกงหน่อไม้ตำบักหุง
แบบฉบับอาหารอีสาน ขนานแท้ แกงหน่อไม้ต้องคู่กับตำบักหุ่ง ยังขาด การลงแขกเกี่ยวข้าว <laughs> มันต้องมันต้องครบเซตกันลงแขกเกี่ยวข้าวแกงหน่อไม้
อีสานขนาดแท้
ตำบักหุ่งข้าวเหนียวหนึ่ง วิถีอีสาน ตำบักหุ่งเอาแซ่บบ่
บ่พยานเขาติดใจ ไปสิเปลืองเงินไม่ซื้อดูสิ ขาคนขี้ข้านตำมันได้กินฟรีนะโอ้ยแซ่บคัก ตำอีกแน่ เขาเรียกว่าอะไรนะปลาหลอก ปลาหลอกแดกบ่ <laughs> ขอโทษนะคะ ที่พูดว่า แดก ปลาหลอกแดก
มี ศิลปะในการพูด มีเส้นบางๆกั้นอยู่กับคำว่าหลอกแดก พูดจาดี เป็นสีแก่ปาก
พูดมากล่ะ
โอ้ยก็มีเซอร์ดอกว่าเจ้าสิตำให้แซ่บหั่นนะ
ปาก จะมีสี สี
สีอะไร
สีม่วงม่วงเขียวเขียว
แดงแดงหยดออก
แดงแดง
หยดลงพื้นมาสิ
หยดหยดลง ม่วงม่วงเขียวเขียวอยู่ใต้ผิวหนังแล้วก็สีแดงแดงก็จะจะลง
<laughs> นั่นคือพูดมาก ปากเลยมีหลายสี
หลายสีเลยสีเขียวสีม่วงสีชมพูสีแดง
อยากได้มั่งอะหลายๆสี <laughs> คงจะดีนะได้หลายๆสี
สมพอมันจังดังแหงเนาะ ร้าน ผับอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ร้านนั้น
กระติดหัวนี่เลย
มีแค่ที่ดินว่างน้อยๆผืนน้อยๆนี่กั้นอยู่
ข้างหลังนี่ก็ที่เขายาวมาฮอตข้างหลังแม่นบ่แม่จ๋า
อืม นะ
แค่เห็นมีลังเบียร์ลังอย่างอยู่ตอนไปเล่นอยู่ห้างเมื่อกี้
เออก็ที่เขามาฮอดพี่แล้วเนาะ
เพราะถนนเส้นนี้เลยเห็นปะ
เออที่ไปเบิ่งห้างเมื่อกี้นี้ลังเบียร์เต็ม
ถึงกันเลย
อืม มันเป็นยาเขามานี่แหละ ที่วางนี่ฮะ เท่าแก่ปังปอนว่า ถ้าถ้าเขาขายสองล้านห้าก็สิซื้ออยู่ดอกว่าซั่น ที่วางนี่
อืม
แม่นบ่ได้ สิบ่ขายตัวสองล้านห้ายัง จะบ่ เห็นซื้อ หรือว่ายังบ่ได้ถามหรือว่าจังใดหรือว่าเจ้าของเขาอยู่ไส มันอยู่ในคลิปอันใดมันคือจังลูกสาวกำนัน
เชื่อโพสต์ไง
ขึ้นอยู่อ๋อ
เชื่อโพสต์
น่าจะมู่แม่จ๋านะมาคอมเมนต์อยู่ในโพสต์ก็
คอมเมนต์ว่าดะ
ไปลอกนาที่สองสาวมันลงทาง
สองสาว คนถ่ายล่ะ เขาเห็นแค่นั้นเขาก็ว่าสองสาวเนาะ ค่ะเราบันทึกถึงคนที่ถ่ายเลยนะ คนถ่ายเขาก็อุตส่าห์ร้องเพลงฉันเป็นลูกสาวกำนันอยู่นะ
อ้าว ไปไกลแล้วคลิปฉันโอ้โหสิบห้าแล้ว